สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันอีกครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็คือเป็นการ คัดลอกแอบอ้างเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้ปังๆครับแตกสามตัวครับ พิเศษครับเข้าเจ็ดหกสี่ครับ เข้าเจาะสองตัวหกสี่ครับ ปกติหลุดครับแต่ว่า วี ไอ พี ก็มาตัวเจาะหกหนึ่งครับตรงๆครับหกหนึ่งหกสี่เลยเนาะครับเมื่อวานนี้ บ่นับเฉพาะกิจที่มาสี่เจ็ดครับตรงๆคือกัน ครับมาตามต่อครับมื้อนี้เลขเด่นครับ แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดครับเลขเด่นเลขวินครับผู้ใดถนัดจับวินก็จัดครับ วิ่งรูดแปดกับศูนย์ครับ ถ้าเป็นตัวเดียวครับ แปดครับ ตัวเบิ้ลก็เป็นแปดแปดครับ ศูนย์ศูนย์แปดแปดครับ เน้นไปที่แปดแปดครับ ครับแนวทางสองตัวจอครับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์เจ็ดครับ อย่าลืมกลับในเด้อครับ สามโตครับ แปดศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกเจ็ด
หกสี่หนึ่งครับสี่หกเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดสี่หกแปด
แปดศูนย์เจ็ดครับ
หกหนึ่งแปดครับ
ตัวระวังครับตัวระวังตัวกันครับ
ตัวระวังครับ
เป็นเก้าครับ
สามครับ
ถ้าสามตัวกับแปดเก้าศูนย์นะครับเก้าแปดศูนย์
สามห้าสามเจ็ดครับ เป็นสามห้าสามเจ็ดนะครับ
เพิ่มเก้ามาตัวหนึ่งครับ ถ้าสองตัวก็เน้นไปที่เก้าสามกับเก้าเจ็ดครับ
ตัวระวังนี่มาสองมือติดแล้วครับ มันอยู่จุดเดียวกันนะครับจุดที่เป็นสามเจ็ดนี่แหละครับ
ครับเก้าสามกับเก้าเจ็ดครับ แนวทางก็มีเขามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อ
ระวัง เบิ้ลก็มาสองมือเลยครับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเมื่อวานนี่
ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็
มือ เจ็ดเจ็ดกับห้าห้าครับมาสองมือต่อเลยครับเลขเบิ้ล
กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ
มือนี้เจาะ
ขอบคุณ เอฟซีทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชมและมาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ดีๆให้เป็นกำลังใจให้กันครับ
ต้องเข้าครับมือนี้ สองตัวเจาะต้องเข้าครับ ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ
ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้กัน
ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน
มื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ทุกท่าน
สุดท้ายมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนี่ได้เฮงๆปังๆโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านครับ
ที่ได้เบิ่งให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ